สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ครับครูจะนำเสนอความรู้เกี่ยวกับการหาค่าที่เกี่ยวข้องของลำดับเรขาคณิตนะครับค่าที่เกี่ยวข้องก็คงคงมีหลายค่าอยู่แหละนะครับขึ้นอยู่กับว่าเเราต้องการคำนวณหาค่าอะไรนะครับโดยที่ในส่วนของจุดประสงค์การเรียนรู้ครับหลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้ในคลิปนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสิ่งที่นักเรียนจะต้องสามารถทำได้ก็คือนักเรียนจะต้องสามารถหาค่าที่เกี่ยวข้องกับลำดับเรขาคณิตที่มีค่าต่างๆตามที่กำหนดให้ได้นะครับ มาดูในส่วนของตัวอย่างแรกนะครับ ตัวอย่างจงหาอัตราส่วนร่วมของลำดับเรขาคณิตที่มี เอ สอง หรือพจน์ที่สองนะครับเท่ากับหกและก็ เอ ห้า หรือพจน์ที่ห้าเท่ากับสี่สิบแปด มาดูวิธีทำครับ โจทย์อยากทราบค่าอัตราส่วนร่วมหรือว่าค่า R ใช่ไหมครับโดยปกติ ถ้าเราเขียนความสัมพันธ์นะระหว่างพจน์สองพจน์ขึ้นมานะครับมันมันจะมีตัวค่าอัตราส่วนร่วมอยู่ในความสัมพันธ์นั้นอยู่แล้วนะครับซึ่งในที่นี้เรามีค่า เอ สอง ใช่ไหมมีมี เอ สอง พจน์ที่สองแล้วก็มี เอ ห้า หรือว่าพจน์ที่ห้าเราอาจจะเขียนความสัมพันธ์นะของพจน์ที่ห้านี่ขึ้นมานะครับโดย พื้นฐานที่สุดนะถ้าเป็นตามความสัมพันธ์ในสูตรแรกเนาะสูตรแรกของลำดับเรขาคณิตก็จะได้ว่า เอ ห้า เท่ากับ เอ หนึ่ง คูณ R ยกกำลังอะไรครับ เอ หนึ่ง คูณ R ยกกำลังสี่นะครับ โอเคนะอันนี้อันนี้ เอ ห้า หรือถ้าเราเขียนความสัมพันธ์ที่มี เอ สอง เราก็จะได้ เอ สอง เท่ากับ เอ หนึ่ง คูณ R ยกกำลังอะไรครับ เอ สอง ก็จะเท่ากับ เอ หนึ่ง คูณ R นะครับคูณ R แต่ว่า ถ้าเราจะดำเนินการแทนค่านะไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ในบรรทัดบนก็ตามหรือว่าบรรทัดล่างนี้ก็ตาม เราแทนค่า เอ ห้า ก็คงแทนได้อยู่หรอกนะครับ R เนี่ยเป็นตัวที่เราต้องการหาอยู่แล้วครับ แต่ว่าในส่วนของ เอ หนึ่ง เนี่ยเราไม่ทราบเราแทนไม่ได้นะเพราะฉะนั้นแทนไปก็มันมันมันก็ไม่จบมันก็ไม่สามารถหาค่า R ได้เพราะเราติดปัญหาที่ เอ หนึ่ง ไม่ว่าจะมองที่สมการไหนก็แล้วแต่ ซึ่งถ้าเราดูจากสองสมการนี้นะครับสองความสัมพันธ์เนี่ยถ้ามันไม่มี เอ หนึ่ง นะถ้ามันไม่มี เอ หนึ่ง เนี่ยมันจะจบไปเลยนะครับมันจะจบเพราะว่า เอ ห้า เอ สอง เนี่ยเรารู้ตัวเลขนะครับเราก็พอจะหาค่า R ได้ และแนวทางที่เราจะดำเนินการต่อหลังจากที่ได้ความสัมพันธ์ในสองบรรทัดนี้ออกมานะครับเราก็อืมถ้า เอ หนึ่ง กับ เอ หนึ่ง เนี่ย ถ้ามันหารกันเนาะนะครับหารกันเนี่ย เอ หนึ่ง ตัดกับ เอ หนึ่ง มันมันมันก็จะหายนะครับเพราะฉะนั้นแนวทางที่ครูจะดำเนินการต่อไปก็คือครูจะเอาสองสมการเนี่ยนะครับหารกันนะครับหารกันก็คือเอา เอ ห้า หารด้วย เอ สอง นะครับซึ่ง เอ ห้า หารด้วย เอ สอง มันก็มีค่าเท่ากับการเอา เอ หนึ่ง R ยกกำลังสี่หารด้วย เอ หนึ่ง R นี่แหละแล้วจากนั้นเราสามารถแทนค่าได้แล้วนะนะครับ เอ ห้า ก็รู้ เอ สอง ก็รู้แทนลงไปนะเป็น สี่สิบแปด ส่วนหกนะครับในขณะที่ฝั่งขวา เอ หนึ่ง กับ เอ หนึ่ง โอเคมันตัดกันใช่ไหมตัดกันก็จะเหลือ r กำลังสี่ส่วน r ซึ่ง r กำลังสี่ส่วน r มันก็ตัดกันได้อีกนั่นแหละนะครับก็ก็จะได้เป็น r ยกกำลังสาม จากนั้นเราลอง หาค่าผลหารตัวนี้เนาะหกเท่าไหร่ได้สี่สิบแปด หก แปด สี่สิบแปดท่องสูตรคูณได้นะครับดังนั้นเราก็จะได้ว่าอ๋อ r ยกกำลังสามเนี่ยก็ ก็มีค่าเท่ากับแปดนะนะครับแล้วเราก็ลองมโนตัวเลขก็ได้ อะไรล่ะยกกำลังสามแล้วได้แปด อะไรยกกำลังสามได้แปดครับพอจะมองออกไหม หรือเปลี่ยนเลขแปดเนี่ยให้เป็นเลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นสามก็ได้นะครับเราจะได้เทียบฐานเอานะครับก็ ในที่นี้หาแล้วนะมโนแล้วตัวเลขมันค่อนข้างคุ้นเคยนะครับเราก็จะได้ r ออกมามีค่าเท่ากับสองนั่นเองนะครับนี่คืออัตราส่วนร่วมได้มาแล้วนะครับอันนี้เป็นแนวคิดหนึ่งนะครับที่ อาศัยความสัมพันธ์นะจากสูตรแรกของ ลำดับเรขาคณิตที่เราได้เรียนไปใน คลิปก่อนหน้าสองคลิปก่อนหน้าเนาะนะครับ อ่ะในอีกแนวทางหนึ่งโอเคอันนี้สรุปนะครับอัตราส่วนร่วมของลำดับนี้คือสองแต่ถ้าเราดำเนินการพิจารณาหาค่า r อีกแนวคิดหนึ่งคือไม่เขียนความสัมพันธ์ผ่าน เอ หนึ่ง นะนะครับเนื่องจากเรามีสองพจน์นี้อยู่แล้วนะครับมี เอ สอง กับ เอ ห้า เราก็สามารถที่จะเขียนความสัมพันธ์ระหว่างสองพจน์นี้ได้เลย นะเขียนได้ยังไงครับ เอ สอง กับ เอ ห้า ก็จะได้ว่า เอ ห้า มีค่าเท่ากับ เอ สอง คูณ r ยกกำลังอะไรครับ คูณ r ยกกำลังสามนั่นเองนะครับพจน์ที่สองพจน์ที่ห่างกันอยู่สามช่วงเนาะนะครับก็คูณด้วย r ยกกำลังสาม แค่ความสัมพันธ์เนี่ยนะครับเราก็แทนค่าลงไปได้เลยครับ เอ ห้า เป็นเท่าไหร่ เอ ห้า เป็นสี่สิบแปดรู้นะครับ เอ สอง เป็นเท่าไหร่ เอ สอง เป็นหกรู้มันก็จะเหลือตัวแปรแค่ตัวเดียวนะครับนี่แทนลงไป โอเคนะแล้วจากนั้นเราก็แก้สมการธรรมดาปกติเลยนะครับย้ายหกไปหารใช่ไหมนะครับก็จะได้ r ยกกำลังสามมีค่าเท่ากับแปดนี่มาชนกันแล้วมาชนกันที่บรรทัดนี้แหละแต่ประหยัดขึ้นเยอะเลยนะนะครับประหยัดขึ้นกว่าวิธีแรกเยอะเลย r ยกกำลังสามเท่ากับแปดอะไรล่ะยกกำลังสามได้แปด อ๋อก็คือเลขสองนั่นเองแหละนะครับซึ่งจริงคิดมาแล้วจากตรงนี้นะครับก็จะได้ r เท่ากับสองครับก็ได้คำตอบเช่นเดียวกันอันนี้แล้วแต่ว่าเราจะใช้ความสัมพันธ์ตาม ตามสูตรไหนนะนะครับซึ่งครูได้นำเสนอไปมันมีอยู่สองสูตรนะครับ โอเคจบในส่วนของตัวอย่างนี้ครับมาดูตัวอย่างถัดมา ถ้าหกและยี่สิบสี่เป็นพจน์สองพจน์ของลำดับเรขาคณิตที่มีอีกพจน์หนึ่งอยู่ระหว่างสองพจน์นี้นะครับจงหาพจน์ที่อยู่ระหว่างพจน์ทั้งสองนี้ที่เป็นไปได้ทั้งหมดอพอเจอคำว่าเป็นไปได้ทั้งหมดแสดงว่ามันมันน่าจะมีหลายค่านะนะครับอ่ะมาดูครับแนวแนวคิดนะครับ เขาบอกว่า หก และ ยี่สิบสี่ เป็นพจน์สองพจน์เนาะหกกับ ยี่สิบสี่ เป็นพจน์สองพจน์ แล้วมันจะมี พจน์อีกพจน์หนึ่งที่แทรกอยู่ระหว่าง หก กับ ยี่สิบสี่ ซึ่งทำให้เกิดเป็นสามพจน์ที่เป็นลำดับเรขาคณิตนะครับ ในที่นี้ครูก็กำหนดให้ a นะเป็นพจน์ที่อยู่ระหว่าง หก และ ยี่สิบสี่ นั่นเองนะครับ ซึ่งเราจะสามารถเขียนลักษณะของลำดับออกมานะนะครับ มี หก มี a และก็มี ยี่สิบสี่ นะครับ เป็นจำนวน สามจำนวนเรียงกันประมาณนี้ ซึ่ง สามจำนวนที่เรียงกันตรงนี้อย่างที่บอกครับมันเป็นลำดับเรขาคณิตเนาะ เราจะดำเนินการหา a ได้ยังไง จากความรู้ที่ เราทราบเกี่ยวกับลักษณะของลำดับ เรขาคณิต ก็คือ อะไรนะ ในเรื่องของนิยามลำดับเรขาคณิตนะครับ ก็คือ ไม่ว่าเราจะ ใช้คู่ไหนก็ตามนะมหาอัตราส่วนเนี่ยเอาพจน์หลังตั้งหารด้วยพจน์หน้านะครับ เอาพจน์หลังตั้งหารด้วยพจน์หน้าที่อยู่ติดกัน ค่าผลหารหรือว่าอัตราส่วนที่ได้จะมีค่าเท่ากันทุกคู่อย่างแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะใช้คู่ไหนหาก็ตาม เราก็จะใช้หลักการตรงส่วนนี้แหละครับ เอามาสร้างเป็นสมการเพื่อที่จะแก้สมการหาค่า a ก็จะได้ว่าถ้าเราเอา คู่แรกนะ a หารด้วยหกนะครับ a หารด้วยหกนี่คู่แรก แน่นอนมันย่อมจะเท่ากับการไปเอาคู่ที่สองตัวนี้ครับ เอาพจน์ที่สามตั้งหารด้วยพจน์ที่สองนะครับ โอเคนะ อันนี้คู่แรกหารกัน อันนี้คู่ที่สองหารกัน ผลหารที่ได้ย่อมเท่ากัน เนื่องจากความเป็นลำดับเรขาคณิตนั่นเองนะครับ แล้วพอได้สมการเราก็แก้สมการหาค่า a ได้แล้วละครับ ก็ใช้แนวคิดพิจารณาย้ายข้างเอานะนะครับ สะดวกสะดวกเนาะย้าย a จากหารย้ายมาคูณประมาณนี้นะครับ ก็จะได้เป็น a ยกกำลังสองในขณะที่หกครับ หารอยู่เราก็ย้ายมาคูณกับ ยี่สิบสี่ ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ อะไรล่ะยกกำลังสองแล้วได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เลขคุ้นเคยอยู่นะครับ เลขคุ้นเคยก็จะได้ว่าอ๋อ a ครับ นึกออกไหม อะไรครับ a ก็คือ สิบสอง นั่นเองนะครับ นอกจาก สิบสอง มีอีกไหมล่ะ สิบสอง สิบสอง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ อ๋อ อีกตัวหนึ่งลบก็ได้นะครับ ลบสิบสองก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้น a เป็นไปได้อยู่สองค่าก็คือเอ่อสิบสอง หรือไม่ก็ลบสิบสอง นั่นเองนะครับ โอเคนะ ดังนั้นพจน์ที่อยู่ระหว่าง หก และ ยี่สิบสี่ ที่ทำให้ลำดับเนี่ยมันเป็นลำดับเรขาคณิตก็คือ สิบสอง หรือลบสิบสอง นั่นเองนะครับ และถ้าเราเขียนเป็นลำดับเนาะก็จะได้ว่าอ๋อลำดับที่เกิดขึ้นนะ ถ้าเป็นชุดหนึ่งมันก็จะเป็น หก สิบสอง ยี่สิบสี่ นั่นเองนะครับ หรือไม่ก็ลำดับอีกชุดหนึ่งก็จะเป็น หก ลบสิบสอง แล้วก็ ยี่สิบสี่ นะครับ โอเค เรียบร้อย ตัวอย่างต่อมาครับ จงหา A B และ C ของลำดับเรขาคณิตชุดนี้ เรขาคณิตที่มี แปด เป็นพจน์แรกนะครับ แล้วก็มี A B C แล้วก็เศษหนึ่งส่วนสองอืมแนวคิดเราจะมาวิเคราะห์ดูว่าเอ๊ะเราจะมีกระบวนการหาค่า A B C ยังไง ซึ่งมันเป็นพจน์ที่อยู่ถัดถัดมาเรื่อยๆเนี่ยนะครับ แล้วถูกปิดด้วยเศษหนึ่งส่วนสองโดยลักษณะถ้าถ้าเรารู้ว่าลำดับเนี่ยมันคูณด้วยอะไรไปเรื่อยๆ เราก็จะสามารถบอกได้แหละว่า A เป็นเท่าไหร่ ไอ้ตัวที่ครูบอกว่ามันเป็นตัวคูณไปเรื่อยๆ ก็คือค่าอะไรนะ ก็คือค่า R นั่นเอง ค่า R หรือค่าอัตราส่วนร่วม นั่นหมายความว่าในโจทย์ข้อนี้เพื่อที่จะได้ A B C ออกมา เราต้องรู้หาค่าอัตราส่วนออกมาให้ได้นะครับ แล้วยังไงล่ะจะหาอัตราส่วนสำหรับวิธีทำครับจาก เอ ห้า อ้าวเรามี เอ ห้า นี่ใช่ไหมพจน์ที่ห้าคือเศษหนึ่งส่วนสองแล้วก็มีพจน์ที่หนึ่งนะถ้าเราเขียนความสัมพันธ์ระหว่างสองพจน์นี้ออกมานะครับ ซึ่งมันพร้อมที่จะแทนอยู่แล้วเนี่ยพจน์ที่ห้าอันนี้ก็พจน์ที่หนึ่งเราก็สามารถหาค่า R ได้ โดยที่ R สามารถหาได้จากสูตรของความสัมพันธ์เนี่ยนะครับก็ต้องตั้งความสัมพันธ์ออกมาเป็น เอ ห้า เท่ากับ เอ หนึ่ง คูณ R ยกกำลังสี่แล้วก็ดำเนินการแทนค่าลงไปนะครับ เอ ห้า เป็นเศษหนึ่งส่วนสอง เอ หนึ่ง เป็นแปดคูณกับ R ยกกำลังสี่แล้วก็ทำไงต่อล่ะ แก้สมการย้ายข้างไปครับแปดคูณอยู่ย้ายไปหารประมาณนั้นนะนะครับก็จะได้เศษหนึ่งส่วนสิบหกข้างนี้ข้างข้างขวาเนาะย้ายแปดไปหารเรียบร้อยข้างนี้มันก็จะเหลือ r ยกกำลังสี่แล้วจากนั้นไปมโนตัวเลขเอาเลยเนาะมโนยากไหมก็ยากอยู่เนาะ <laughs> นะครับมันเป็นเศษส่วน ไปหาว่า r เป็นเลขอะไรที่มันยกกำลังสี่แล้วได้เศษหนึ่งส่วนสิบหกแนวทางที่ง่ายกว่านั้นก็คือเราน่าจะปรับตัวเนี้ยเนาะให้เป็นเลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นสี่นะครับซึ่งก็คงต้องไปแยกตัวประกอบนะครับตามตามแนวคิดการเปลี่ยนรูปของจำนวนให้เป็นเลขยกกำลังนะครับซึ่งเชื่อว่าทำได้แน่นอนครับลองทบทวนดูลองพยายามดูนะครับซึ่งในที่นี้เราจะได้ว่าอ๋อ r ที่เกิดขึ้นตรงนี้นะยกกำลังสี่ยกกำลังเลขคู่ด้วยนะครับถ้ายกกำลังเลขคู่แล้วได้บวกเนี่ยมันสามารถเป็นได้ทั้งลบและบวกใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นอ่ะหามาเลยแล้วกันครับในที่นี้ก็คือได้ค่า r ออกมาเป็นเศษหนึ่งส่วนสองครับเศษหนึ่งส่วนสองคูณกันสี่ตัวหรือยกกำลังสี่ก็ได้เศษหนึ่งส่วนสิบหรืออีกตัวหนึ่งก็คือลบเศษหนึ่งส่วนสองนั่นเองนั่นหมายความว่าเราจะได้ค่า r ออกมาสองค่านะครับสำหรับลำดับนี้นะครับก็คือตัวเลขเนี่ยจะคูณด้วยเศษหนึ่งส่วนสองไปเรื่อยๆหรือไม่ก็คูณด้วยลบเศษหนึ่งส่วนสองไป เรื่อยๆอ่ะเราลองเขียนกระจายมาครับลำดับนี้มีห้าพจน์นะมี เอ หนึ่ง แล้วก็ถัดมาก็เป็น A เป็น B เป็น C แล้วก็มาเป็นพจน์ที่ห้านะครับซึ่งพจน์ที่หนึ่งเรารู้เป็นตัวเลขอยู่แล้วเนี่ยนะครับก็คือแปดตัวถัดไปก็คูณเศษหนึ่งส่วนสองไปฟิกตัวนี้ก่อนนะนะครับคูณด้วยเศษหนึ่งส่วนสองได้อะไรล่ะ ก็ได้สี่นะครับถัดจากสี่ไปก็คูณเศษหนึ่งส่วนสองต่ออีกครับก็ได้สองถัดจากสองคูณเศษหนึ่งส่วนสองต่ออีกทีหนึ่งก็ได้หนึ่งพอเป็นหนึ่งปั๊บคูณเศษหนึ่งส่วนสองอีกทีหนึ่งก็ได้เศษหนึ่งส่วนสองซึ่งลงล็อกพอดีนะนะครับดังนั้นในมุมมองของลำดับนี้ที่เกิดจากการคูณด้วยเศษหนึ่งส่วนสองซึ่งเป็นค่า r ที่เราหาได้ค่าหนึ่งเนี่ยนะครับก็มี a เป็นสี่ b เป็นสองและก็ c เป็นหนึ่งนะครับแต่ว่า ไอตัวที่เราได้มาเนี่ย r มันมีสองค่าใช่ไหมอันนี้เป็นบวก r อาจจะเป็นลบเศษหนึ่งส่วนสองก็ได้นะครับถ้าเป็นแปด ไม่ใช่ท่าสิเพราะมันเป็นแปดอยู่แล้วตัวแรกตัวแรกเป็นแปดตัวถัดไปคูณด้วยลบเศษหนึ่งส่วนสองก็จะได้ ลบสี่นะครับถัดจากลบสี่ก็คูณด้วยลบเศษหนึ่งส่วนสองต่ออีกทีหนึ่งก็ได้ สองถัดจากสองก็คูณด้วยลบเศษหนึ่งส่วนสองอีกก็ได้ลบหนึ่งนะครับและจากลบหนึ่งก็คูณด้วยลบเศษหนึ่งส่วนสองก็จะได้ เศษหนึ่งส่วนสองนะครับก็จะได้ค่าของ a b c ออกมาเป็นอีกตัวเลขอีกชุดหนึ่งนะครับดังนั้นครับสรุปสรุป a b และ c เมื่ออัตราส่วนร่วมเป็นเศษหนึ่งส่วนสองก็จะได้ ค่ามาเป็นสี่เป็นสองและเป็นหนึ่งตามลำดับนะครับหมายถึงว่า a เป็นสี่ b เป็นสองและ c เป็นหนึ่งนะครับอันนี้ในกรณีที่ค่า r ที่ได้เป็นเศษหนึ่งส่วนสองนะครับแล้วก็ในอีกกรณีหนึ่ง ในกรณีที่ค่าอัตราส่วนร่วมเป็นลบหนึ่งนะครับเราก็จะได้ค่า a b และ c ออกมาเป็นลบสี่ สองและลบหนึ่งตามลำดับนะครับเรียบร้อยครับสำหรับกระบวนการแนวคิดในการหาค่าที่เกี่ยวข้องกับลำดับเรขาคณิตในข้อนี้ ในตัวอย่างนี้นะครับ ต่อไป หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบแปด เป็นพจน์ที่เท่าใดของลำดับเรขาคณิตสอง หก สิบแปดไปเรื่อยๆแนวคิด ในเบื้องต้นอีกแนวทางหนึ่งนะครับถ้ายังไม่เป็นวิชาการตามหลักการที่เคยได้อธิบายมานะครับก็คือถ้าเรามองออกนะว่าลำดับเนี้ย มันเปลี่ยนแปลงด้วยการคูณอะไรนะครับถ้ามองออกถ้ามองออก แล้วมองออกไหมล่ะจากสองเป็นหกคูณอะไรครับคูณสาม หกคูณอะไรไปได้สิบแปด หกคูณสามสรุปลำดับเนี้ยมองอีกลักษณะหนึ่งก็คือคูณสามไปเรื่อยๆเราก็ลองเอาสิบแปดเนี่ยคูณสามต่อได้เท่าไหร่แล้วก็คูณสามต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะไปเจอ ตัวเลขที่เป็น หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบแปด แล้วไปนับดูว่าไอ้เลข หนึ่งพัน สี่ร้อยห้าสิบแปด ที่ได้มันคือตัวที่เท่าไหร่เราก็ได้คำตอบแล้วนะครับอันนี้คือแนวแนวแนวคิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าในที่นี้ครับครูจะนำเสนอด้วย หลักการของความเป็นลำดับเรขาคณิตเนาะ เราก็เริ่มต้นด้วยการให้ไอ้ ค่าของ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบแปด เนี่ยเป็นพจน์ที่ n ก็แล้วกันนะครับซึ่งคือไม่รู้ว่าพจน์ที่เท่าไหร่นะเราจะรู้ว่าพจน์ที่เท่าไหร่ก็ต่อเมื่อรู้ว่า n เป็นเท่าไหร่นั่นแหละนะครับก็คือเราต้องการทราบว่า n เป็นเท่าใดนะ แล้วเริ่มต้นยังไง สูตรเรามี เรามีนะสูตรความสัมพันธ์ของลำดับเรขาคณิตที่จะเอามาช่วยในการหาค่า n ก็คือสูตรคลาสสิกดั้งเดิมเลยนะครับก็คือ an เท่ากับ เอ หนึ่ง คูณ r ยกกำลัง n ลบด้วยหนึ่งนะครับแทนลงไป ซึ่งในที่นี้เราให้ an เราให้ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบแปด เป็นพจน์ที่ n ใช่ไหมนั่นคือ an ก็เท่ากับพจน์นี้แหละนะครับแล้วหาค่า r ออกมาได้อยู่เนาะนะครับหาค่า r ออกมา r ได้เท่าไหร่นะ ในเมื่อเรามองออกตั้งแต่ตอนแรกอยู่แล้วว่า r คือสามเนี่ยก็เอามาใช้ได้เลยนะครับแต่ถ้าสำหรับใครที่มองไม่ออกการการหาค่า r ก็เอาพจน์หลังตั้งหารด้วยพจน์หน้าที่อยู่ติดกันนะครับคู่ไหนก็ได้ที่มันง่ายสำหรับเรา ในที่นี้ครูใช้พจน์ที่สองตั้งหารด้วยพจน์ที่หนึ่งนะครับหกหารด้วยสองก็ได้เท่ากับสามนี่ได้ค่า r ออกมาแล้วนะครับแล้วไปเริ่มที่สูตรครับที่ กล่าวไปก่อนหน้านั้นแหละนะครับ ก็คือ an เท่ากับ เอ หนึ่ง คูณ r ยกกำลัง n ลบด้วยหนึ่ง แล้วจากนั้นแทนค่า an ไปครับที่เรากำหนดให้เนี่ยก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบแปด นะครับเท่ากับ เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง เป็นเท่าไหร่ เอ หนึ่ง เป็นสอง r เป็นสามเนาะก็จะได้สองคูณกับสามยกกำลัง n ลบหนึ่งตามนี้นะครับ n อยู่บนเลขชี้กำลังเลยนะนะครับเราก็แก้สมการเอาย้ายสองไปครับย้ายมาหารเนาะนะครับก็จะได้เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า ข้างนี้สองย้ายไปแล้วเหลือสามยกกำลัง n ลบด้วยหนึ่ง สามยกกำลังอะไรได้สองร้อยเอ้ยได้เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า แนวทางในการหาก็คือพยายามแยกตัวประกอบเนาะนะครับแยกตัวประกอบเปลี่ยนจำนวนเต็มให้เป็นเลขยกกำลังนะครับหรืออาจจะมองว่าสามเนี่ยคูณกันกี่ตัว และมันได้เจ็ดร้อยยี่สิบเก้าก็ลองไปคูณไปเรื่อยๆเอาสามคูณกันไปเรื่อยนะในนี้ก็พบว่าอ๋อเจ็ดร้อยยี่สิบเก้าก็คือสามยกกำลังหกนั่นเองนะครับอันนี้ผ่านการทดมาแล้วนะนะครับข้างนี้ก็ยังคงเป็นสามยกกำลัง n ลบด้วยหนึ่ง สองข้างนี้เป็นเลขยกกำลังที่มีฐานเป็นสามเท่ากันนะการที่มันจะเท่ากันได้ก็เลขชี้กำลังข้างบนมันก็ต้องเท่ากันแหละนะครับนั่นคือหกก็เท่ากับ n ลบด้วยหนึ่งนะครับหกเท่ากับ n ลบด้วยหนึ่งเลขอะไรลบด้วยหนึ่งได้หกก็คือเลขเจ็ดนั่นเองนะครับโอเคนะเราก็จะได้ n ออกมาเท่ากับเจ็ดนะครับก็สรุปได้แล้วว่าดังนั้นไอ้จำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบแปด เนี่ยเป็นพจน์ที่เจ็ดนั่นเองนะครับของลำดับเรขาคณิตที่กำหนดให้ในตัวอย่างนี้นะครับเรียบร้อย ถึงตรงนี้ก็จบแล้วนะครับสำหรับความรู้ในหัวข้อการหาค่าที่เกี่ยวข้องกับลำดับเรขาคณิตนะครับก็ฝากให้นักเรียนทบทวนความรู้ อีกรอบนึงเนาะเพื่อความเข้าใจที่ มากยิ่งขึ้นนะนะครับ แล้วก็ให้ทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมด้วยนะครับ ครูเตรียมไว้ให้แล้ว โอเคสำหรับคลิปนี้ครูก็จบการนำเสนอความรู้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ